อยู่กับผมใน Five Nights at Freddy Five Nights at Freddy นะฮะแล้ววันนี้นะเราจะมา เล่นกันคืนที่สามเนื่องจากคราวก่อนนะฮะแม่ง อีไก่ แม่งยีใส่หน้ากูอีกกูรับไม่ได้นะฮะเราจะต้อง มาเล่นกันทีนะเข้าอีกเออนะคืนที่สามในที่สาม ในการทำงานคืน การทำงานคืนที่สามในเวลาเที่ยงคืนขอโทษทีนะที่เขียนชื่อ part ก่อนผิดนะเป็นแบบคืนหนึ่งนะฮะโทษที มาแต่อันนี้ผมจะเขียนเป็นคืนสามเลยนะฮะ อุ๊ยชิบ แต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วง เราจะมีเพื่อนคุย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเพิ่งเปิดกล้องกันเลยดีกว่านะจนกว่าเราจะได้ยินเสียงไม่ดีนะฮะ I know what is traveling round.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
โอ้ยแย่ จริงๆเลยเว้ย
Uh, things are getting real tonight.
แม่งหายไปไหนกันเนี่ยไก่
Uh,
อ้าวพี่ไปอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยยังไม่
hey, listen, I, I had an idea.
ได้เลยเนี่ยโอ้ตาย
If you happen to get caught
ตายตาย
and want to avoid getting stuffed for a Freddy suit,
ตาย พี่มาพิซซ่าเนี่ยเอ้ยนี่มันห้องน้ำ
uh, try playing dead.
พี่พี่มาจกขี้ เด็กนะ
You know, go limp.
เออว่า แต่
Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
โอ เค
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton at you.
เฮ้ย แม่ ไอ้ น้อง น้องชิ ก้านี่หายไปไหนเนี่ยสงสัยไป
I wonder how that would work.
หาขี้แดก
Yeah, never mind. Scratch that.
ชิบหายละ
It's best just not to get caught.
สงสัยมาหาขี้แดกแถวกูด้วยนะฮะ
Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
ปิด แบบ นะเพื่อความมั่นใจนะ
See you on the flip side.
ฮะ น้องชิก้านี่ชอบกินขี้เนาะเฮ้อชอบของแปลกชอบหมาจิ้งจอกเฮ้อใช่ไหมน้องตาย เฮ้ใช่แล้ว เอ้ยเสียงกูผิดเอาเออใช่แล้วครับเอ้ย ไอ้ขี้กูอยากแดกขี้กูปวดขี้ด้วยเนี่ย อ้าวพี่ชิก้าใจเย็นห้องน้ำก็มีอย่ามาปล่อยข้างห้องผมนะเดี๋ยวผมทำงานไม่ได้ ชิบหายแล้ว พี่แกคงอยากแดกขี้มาก เราคง ขี้อยากแดกขี้ขี้ขี้ ขี้อยากแดกขี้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  แดกขี้ขี้ห้องอยู่ในห้องครัว สัตว์เอ้ย ตายแน่เลยกูตายตายตาย เชี่ยคนนี้เชี่ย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 อาชีพหายแล้ว เฮ้ยพี่หมีพี่คิดอะไรกูจะฆ่ามึง มึงฆ่ากูกูจะฆ่ามึง ผมจะฆ่าคุณด้วยนะครับ อันโน ชิบหายแล้วอะ อะไรนะพี่ กูไม่อยากแดกพี่มันไปแดกขี้ห้องน้ำหรอกกูอยากแดกไส้กูอยากกูอยากแดก ขี้หน้าขี้ขี้โรยด้วยขนจิ้งจอก โอ้ร้ายจริงๆขี้โรยด้วยขนจิ้งจอกก็อะไรบ้างพี่หรือพี่เป็น ใจใจดีไม่ฆ่าคนเป็นคนมีศีลธรรม แต่ทำไมมันมีเหมือนไทยมาเขียนอะไรตัวนี้เนี่ย It's me กูลืมไปว่าภาคนี้มีแบตเตอรี่ I know I I know โดโบ I know มีเฟดดี้
โอ้ย
ก็ เราไม่กี้ใส่หน้านะเราจะไปเสี่ยงแล้วนะ